ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ มีประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการคัดกรองสุขภาพร้อยละ หกสิบห้าจุดสามแปด พบกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวานร้อยละ สิบหกจุดหกศูนย์ และจากการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดซ้ำในประชากรกลุ่มเสี่ยง พบผู้ป่วยเบาหวานรายใหม่จากกลุ่มเสี่ยงถึงร้อยละ แปดจุดเจ็ดสี่ นอกจากนี้ยังพบผู้ป่วยรายใหม่ที่ไม่ได้มาจากกลุ่มเสี่ยงจำนวน แปดสิบเจ็ด ราย คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดห้าศูนย์ ของผู้ป่วยรายใหม่ทั้งหมด จากข้อมูลดังกล่าว จะเห็นว่าโรคเบาหวานเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ที่เป็นปัญหาสำคัญของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ซึ่งในการควบคุมโรคเบาหวานจำเป็นจะต้องมีการจัดการเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงและพฤติกรรมเสี่ยง ทั้งในกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ยังไม่ป่วย ประชาชนกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวาน ด้วยเหตุนี้ คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือพชออำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษจึงได้จัดทำโครงการ DM Smart Care รูปแบบการดูแลเพื่อป้องกันและควบคุมโรคเบาหวาน ครบวงจร โดยกลไกพชอโพธิ์ศรีสุวรรณ
ในกลุ่มประชาชนทั่วไปอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ เรามีการจัดกิจกรรม แล่นเอาบุญโพธิ์ศรีสุวรรณมินิมาราธอน รวมไปถึงกีฬาต้านภัยยาเสพติดเป็นประจำทุกๆปี เพื่อส่งเสริมสุขภาพกายและใจของประชาชนในพื้นที่ สร้างกระแสการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องในชุมชน กระตุ้นให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพตนเอง เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันที่โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี เช่น โรคเบาหวาน กำลังกลายเป็นปัญหาสำคัญของสังคมไทย รวมถึงในอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ข้อมูลในพื้นที่พบว่าจำนวนผู้ป่วยโรคเบาหวานมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มประชาชนทั่วไป ที่อาจไม่รู้ตัวว่ามีความเสี่ยง ซึ่งหนึ่งในสาเหตุหลักคือ พฤติกรรมเหนื่อยนิ่ง การขาดการออกกำลังกาย และการบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสม ในทุกๆตำบล ทุกหมู่บ้าน เรามีการส่งเสริมกิจกรรมเต้นออกกำลังกาย ตามจังหวะดนตรี เพื่อให้ประชาชนได้ออกกำลังกายอย่างสนุกสนาน เคลื่อนไหวร่างกาย ลดน้ำตาลในเลือด เพิ่มสมรรถภาพร่างกาย และช่วยผ่อนคลายความเครียด ถือเป็นกิจกรรมที่ช่วยป้องกันโรคเบาหวาน และโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ในกลุ่มเสี่ยงเบาหวาน เราจะมีการคัดกรอง ตรวจติดตาม และส่งเสริมสุขภาพด้วยหลัก สาม อ สอง ส ควบคู่ไปกับมาตรการชวนนับคาร์บ การสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องการนับคาร์โบไฮเดรตหรือการนับคาร์บในกลุ่มเสี่ยงเบาหวาน มีความสำคัญอย่างยิ่งในการป้องกัน และชะลอการลุกลามของภาวะก่อนเบาหวาน ไปสู่โรคเบาหวานชนิดที่ สอง ซึ่งเป็นภาวะที่สามารถป้องกันได้ หากได้รับการดูแล และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเหมาะสมตั้งแต่เนิ่นๆ การลงทุนในการสร้างความรู้เรื่องการนับคาร์บให้แก่กลุ่มเสี่ยงเบาหวาน จึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง ในการส่งเสริมสุขภาพเชิงป้องกัน และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในภาพรวม
นอกจากนี้เรายังมีการส่งเสริมการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน และการยืดเหยียด โดยใช้อุปกรณ์จากครัวเรือนหรือท้องถิ่น เป็นกลยุทธ์สำคัญในการป้องกันและจัดการเบาหวานในกลุ่มเสี่ยง เพราะเข้าถึงง่าย ปฏิบัติได้จริง และช่วยให้การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต ทำให้ลดความเสี่ยงโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยั่งยืน
และเรายังมีนวัตกรรมคือ พาข้าวนับคาร์บให้แก่กลุ่มเสี่ยง เรียนรู้ที่จะจัดสำรับอาหารที่เหมาะสม และเพียงพอในจำนวนคาร์บที่จำกัด สร้างวัฒนธรรมการบริโภคอาหารอย่างชาญฉลาด ตระหนักรู้ในการควบคุมปริมาณแป้ง น้ำตาล เพื่อให้กลุ่มเสี่ยงเบาหวาน มีสุขภาพที่ดี และลดโอกาสในการเป็นโรคได้อย่างยั่งยืน
ในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานจะได้รับคำปรึกษาและติดตามจากแพทย์ มีการผลักดันนโยบาย Health Station ให้เกิดผลสำเร็จ โดยประสานความร่วมมือจากหน่วยบริการปฐมภูมิ อสม ผู้นำชุมชน หนึ่งในนวัตกรรมที่นำมาใช้คือ ระบบการรักษาทางไกล ผ่านวิดีโอ หรือ Telemedicine ซึ่งช่วยให้ผู้ป่วยสามารถรับคำปรึกษาและติดตามอาการจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ โดยไม่ต้องเดินทางมายังโรงพยาบาล โดยการกำกับดูแลของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ที่สำคัญคือ การส่งเสริมบทบาทของอสม ให้มีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนของการดูแล ตั้งแต่การให้คำปรึกษาเบื้องต้น การคัดกรองสุขภาพ การอำนวยความสะดวก เพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ แต่ยังเป็นการเสริมสร้างศักยภาพของชุมชน ในการดูแลสุขภาพของตนเองอย่างยั่งยืนอีกด้วย
เรายังมีระบบ telepharmacy คือการให้บริการทางเภสัชกรรม ผ่านระบบเทคโนโลยีการสื่อสารทางไกล โดยผู้ป่วยสามารถปรึกษาเภสัชกร รับคำแนะนำเรื่องยา และมีระบบ Health Rider บริการส่งยาถึงบ้าน เป็นการอำนวยความสะดวก และเพิ่มการเข้าถึงบริการ โดยเฉพาะสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล หรือผู้ป่วยที่ไม่สะดวกเดินทาง
ลดรอคอย ลดแออัด ประหยัดค่าใช้จ่าย บริการด้วยใจ ใกล้ชิดประชาชน อีกทั้งเรายังมีโรงเรียนเบาหวานวิทยา เป็นรูปแบบการส่งเสริมความรู้ และทักษะในการดูแลตนเองของผู้ป่วยโรคเบาหวานอย่างครบวงจร โดยจัดให้เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นระบบ คล้ายโรงเรียนที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้ป่วย ครอบครัว และชุมชน เพื่อสร้างความเข้าใจในโรคเบาหวาน การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และการควบคุมโรคอย่างมีประสิทธิภาพ
ในกระบวนการทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เรามีจุดมุ่งหมายร่วมกันคือ นำความสุขสู่โพธิ์ศรีสุวรรณ ด้วยรูปแบบการดูแล เพื่อป้องกันและควบคุมโรคเบาหวานครบวงจร DM Smart Care โดยกลไก พชอ โพธิ์ศรีสุวรรณ